และนี่คือคลิปที่ผมอัดไว้ตอนที่ไอโหมดนี้มาใหม่ๆแม่งเอ้ยช่วยด้วย
ครับผมปล่อย auto แล้วครับดูซิมึงจะผ่านให้กูไหมถ้าเล่นเองไม่ผ่านแล้วปล่อย auto ผ่านนี่คือกูแบบบอสเหลือ phase สุดท้ายละ ทำไมมันมาได้ไกลกว่าตอนที่กูกดเล่นเองอยู่วะเนี่ย เฮ้ย 1% 1% 1% เฮ้ย โอ้ เออ อันดับที่ 8 ดวงซวยในโหมดซิม แต่หลายคนอาจจะได้รู้จักกับคำว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนก็จากโหมดซิมนี่แหละ อย่างที่เรารู้ๆกันดีนะครับว่าไอ้โหมดพวกนี้เนี่ยมันอาศัยดวงด้วย คือโหมดพวกนี้ 50% พึ่งดวง อีก 50% คือความสามารถของผู้เล่นล้วนๆ คือไอ้โหมดพวกนี้ถ้าเกิดมาสุ่มออกการ์ดดีๆพรดีๆ หรือดวงดีๆเลยเนี่ยคือจะผ่านพวกบอสง่ายมาก แต่คือมันต้องดีจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่ดีคือบอกเลยว่าแทบลากเลือด อย่างในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นต้นคลิปอะครับที่ผมเล่น ส่วนเหตุผลอย่างละเอียดว่าทำไมผมถึงปล่อย auto ไว้นะครับจะไปเล่าอีกทีก็คือช่วงอันดับหนึ่งเลยแต่คือถ้าเล่นในโหมดพวกนี้แล้วดวงดีนะโอ้โหบอสนี่คือแบบเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะแต่กลับกันถ้าเกิดดวงซวยมอนกูนึกว่าสักยันต์มาแม่งหนังโคตรเหนียว
Surprise, motherfucker.
อันดับที่ 6 เวลาเราลง MOC หรือว่าโหมดซิมอะไรพวกนี้ใครเคยที่แบบว่าทุกตัวละครในตี้เดี้ยงหมดเหลืออยู่ตัวเดียวคือแท้งไม่ก็ตัวฮิวแล้วยื่นอยู่ตัวเดียวแล้วคอยยื้อมอนไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นอะไรที่เชี่ยมากตอนผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมเคยเจออยู่ไม่กี่ครั้งนะไอประสบการณ์แบบนั้นนะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอประสบการณ์อย่างนั้นเนี่ยคือก็ไม่รอดทั้งตี้อยู่ดีอันดับที่ 5 ความบรรลัยของคนเล่นจิงหยวนผมไม่มีตัวละครจิงหยวนนะครับแต่ว่าจะเจอคนบ่นบ่อยมากเรื่องนี้โชว์ภาพ แค่เห็นภาพก็เจ็บปวดแล้ว ใครเคยเจอประสบการณ์สุดระทึกแบบนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับ แต่คนเมนจิงหยวนก็คงไม่ต้องกังวลแล้วนะ เพราะว่าตัวละครต่อไปที่จะมาคือซันเดย์นะ หลังจากที่ซันเดย์มาปัญหาตามภาพเหล่านี้ก็คงจะหมดไปนะครับ
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคย
อันดับที่ 4 เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่รู้มันเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าคือเวลาเราสุ่มกาชาแล้วเรารุนเลนนะครับเราจะได้ตัวละครพวกนี้ใช่ไหมแต่มันแปลกตรงที่เราจะได้ตัวละครตัวหนึ่งที่แม่งได้ซ้ำแบบบ่อยมากๆในบรรดาเหล่าตัวละครพวกนี้จะมีตัวหนึ่งที่ได้ซ้ำมาโคตรบ่อยไอ้ผู้พัฒนาแกล้งอะไรกูปะเนี่ยอย่างโบเนียเนี่ยผมได้ E2 มาแล้วประเด็นคืออีโดรอนที่ได้มา1อันเนี่ยคือแลกจากตู้ถาวรมาด้วยนะที่มันสุ่มครบ300 roll แล้วมันจะแลกได้ฟรี1ตัวอันหลุดเวล E2 มาบ้างหลุดหยานชิงหลุดคาร่าแล้วดูอีนี่ แล้วมี LC ด้วยโบเนียกูอยากได้ LC แทบตายแม่งไม่เคยหลุดมาสักครั้ง อันดับที่ 3 ความบรรลัยของคนเล่นเซเล่ยังมีใครเล่นตี้เซเล่อยู่ไหมครับโมโนควอนตัมผมเนี่ยเคย main เซเล่มาก่อนนะครับแล้วก็ปั้นไว้ดีด้วยอีโดรอนก็ถึง E3 อ่ะซิลเวอร์บุ๊กก็ยัง E1 คือตอนแรกๆที่เล่นเกมนี้เนี่ยอวยตี้โมโนควอนตัมมากตอนเรามีตี้โมโนควอนตัมแรกๆเนี่ยเราก็คิดว่าโหยแม่งไปได้ทุกห้องแน่นอนชิวๆโคตรโกงเลยว่ะโหโมโนควอนตัมพอมาทุกวันนี้คือโหแม่ง <laughs> ทุกวันนี้ตี้เซเล่ไหวไหมไหวครับแต่ความยากของเซเล่เพียงหนึ่งเดียวของผมเลยเนี่ยคือเรื่องของ ulti มันเว้ยตี้เซเล่เนี่ยเราทำทุกอย่างเพื่อให้เซเล่มันแรงนะครับเราใช้ตัว buff นู่นนี่นั่น buff เสร็จสับให้เซเล่ปุ๊บสุดท้ายเปิด ulti ไปปุ้งแม่งไม่ cri <laughs> คือปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเล่นที่เซเล่แล้วเซเล่ ulti ไม่ cri เนี่ยคือเตรียมรีห้องใหม่ได้เลย อันดับที่ 2 เล่นในเรื่องแล้วเน็ตหลุดมีใครเคยเป็นไหมอันนี้ ผมอะเป็นเล่นในเรื่องอยู่แล้วเน็ตหลุดเว้ยมันขัด feel ไม่พอนะต้องไปเริ่มเล่นใหม่อีกเกนชินก็เหมือนกันอันนี้คือผมเพิ่งเจอมาล่าสุดเลยแล้วผมอัดคลิปอยู่ตอนที่เล่นในเรื่องชัสกาอัดคลิปเล่นในเรื่องอยู่ดีๆอยู่ๆเน็ตโดนตัดเรียบร้อยเลยครับต้องมาเดินคุยใหม่
お前は一体チャスカ。
เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน
อันดับที่ 1 ก็คือไอคลิปต้นคลิปนี่แหละครับที่มาของคลิปอันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วผมอะเล่นเองมาหลายรอบแล้วเว้ยแต่ว่าเล่นไม่ผ่านผมก็เลยลองปล่อยบอทเลยเว้ยคือผมเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่าบอทมันเล่นได้ดีกว่ากดมือเองอะอาจจะเป็นเพราะจังหวะอะไรของมันด้วยแหละที่อึ้งคือบอทมันเล่นมันได้ไกลกว่าผมเล่นเองตีมายันเหลือ 1% อะเหลือไว้ทำเชี่ยวะ <laughs> แล้วหลังจากที่ผมปล่อยบอทแล้วผมเห็นว่าบอทมันเล่นได้ถึง 1% อะก็เริ่มคิดทบทวนตัวเองแล้วว่ากูพลาดอะไรไปวะแต่ก็สารภาพตามตรงนะครับว่าระหว่างทางที่เล่นในโหมดนี้เนี่ยผมเนี่ยอ่าน buff ไม่ละเอียดนั่นทำให้ผมกลับไปย้อนอ่าน buff ทั้งหมดที่ตัวเองเลือกมานะครับว่ากูเลือกอะไรไปบ้างอ่านละเอียดเลยสุดท้ายก็มาจับจุดจับทางเลยว่าอ๋อแม่งต้องเล่นอย่างนี้ให้มันสอดคล้องกับ buff ที่ตัวเองเลือกแล้วในที่สุดก็ผ่านครับเย้ ถ้ากูอ่านแต่แรกก็น่าจะผ่านไปนานแล้ว <laughs> โอ้จำได้เลยไอคลิปเนี้ยเล่นอย่างนานโคตรนานใครที่เล่นโหมดเฮอร์ต้าโหมดซิมพวกนี้เนี่ยก็แนะนำว่าอย่าลิงโหมดพวกนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องดักทางสายลิงมากๆมันต้องอ่านอ่ะไม่ใช่สไตล์เราเลย ก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับก็อย่าลืมแวะร้าน THE HUNT SHOP ได้เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100% ถูกกว่าเติมเองนะครับร้านเปิดตลอดให้บริการ 24 ชั่วโมงหากใครสนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์ไปหาร้าน THE HUNT SHOP ได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วหรือว่าจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมร้าน THE HUNT SHOP อันดับที่ 1.5 ท่านแน่ มีใครเคยเล่นในโหมดพวกนี้แล้วพวก Perfection ที่มันต้องเก็บสะสมแต้มเพื่อให้ได้ 3 ดาวอ่ะมีใครเคยเกือบได้ 3 ดาวไหมแบบนิดนึงอ่ะขาดอีกแต้มไม่เท่าไหร่อ่ะจะ 3 ดาวแล้ว <laughs> มันผมจะเคยอยู่รอบหนึ่งปะวะอันเนี้ยจำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้แคปภาพอะไรไปด้วยก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังเคลียร์คอนเทนต์ end game อยู่นะครับก็ขอให้ผ่านอันดับเหล่านี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับใครมีจังหวะนรกแบบไหนเองเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันจุ๊บๆ